มักไปซอยมักนั่นซัวคัก
ยังสร้างไม่ทัน
เบิงเขาดูถูกประเทศลาวเฮา
เสร็จสักทีนะ ปีที่แล้วผมมาก็สร้างนะ
ขนาดนี้นะครับผมเนาะแล้วก็มีคนไทย
สุดมันเสียเร็วเลย
ตอบกลับนะครับพี่น้องบอกว่าประเทศไทยไม่เคย
อยู่ถนน
ปีที่แล้วที่เรามาทำอะไรบ้านตะหนึ่งอ๋อผมมากับไอ้แอว
ขอความช่วยเหลือจากประเทศลาวไม่ต้องมาช่วยประเทศไทยหรอก
มาเอารถให้หยาม
มา เอารถยามเซ็นเตอร์นี่แหละ
ประเทศไทยเขาช่วย
มา
กันเองได้ ให้คนลาวไปช่วยประเทศตัวเองนู่นนะครับผมนี่แหละครับพี่น้องเนาะสิ่ง
แล้วก็ยังสร้างยังกำลังรื้อ
กำลังขูดอยู่
ที่ หมอนุอยากให้ดูนะครับผมว่าคนไทยเขารับมือไหวนะครับผมคนไทยเขา ดูแลคนในชาติของเขาได้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับผมคนลาวหนุ่มลาวคนนี้ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะครับพี่น้องเนาะเหมือนมาพูดทับถมเขาคิดว่าตัวเองพิเศษพิโสพี่น้องรณรงค์คนลาว ห้ามมาช่วยประเทศไทยนะครับถามจริงนะครับพี่น้องว่า คนลาวเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมนะครับเดี๋ยวจะ
ห้ามมาช่วยประเทศไทย
คนลาวมันก็อย่างนั้นแหละมันก็คิดว่า
มาให้ดูพี่น้องว่าคนไทยเขา ช่วยเหลือ
มันรวยจะมาช่วยเขาหรอวะ
กัน ได้ ถึงขนาดไหนพี่น้องอันนี้เราจะพามาดูนะครับผม
ใช่ไหม คนลาว
หน่วยกู้ภัยหรือทีมงานลาลารักน้องเขา
เป็นแบบนั้นแหละ มีแต่จะบอกว่าคนไทยอ่ะอย่าไปช่วยลาว
รณรงค์เขาช่วยเหลือกัน
เมื่อ
อย่างไรพี่น้องบอกเลยว่าหนุ่มลาวที่เห็นคลิปนี้
ใช่ไหมล่ะ เห็นลาวร้องขอกันว่าทำไมไม่มีกู้ภัยไทยมาช่วยเลยวะ
หน้าหงายหรือ จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนพี่น้องเพราะว่า
บ้านเราเขาก็ยุ่งพอสมควรแล้วกู้ภัยมันจะมีได้เท่าไหร่เนาะ
พูด เหมือนข่มคนอื่นแต่ทำไม่ได้เหมือนเขา
อย่างมากก็ประมาณผมว่าไม่น่าจะเกิน 2-3 หมื่นคนนี่แหละทั่วประเทศก็ประมาณสัก 100,000นะ
เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ คนไทยเขาช่วยเหลือกัน อย่างไรนะครับ
มานี่แหละ
แม่ สบายเลยใช่ไหมคะ
อืม
โอ้เหรอคะ
ใคร เขาจะมานั่นกับมันคนปัญญาอ่อน
โอ้
คิดอะไรคิดปัญญาอ่อน
โอเค โชคโชคโชคเลย
คนพวกนี้มันไร้การศึกษาความคิดมันก็ไม่มีการศึกษา
มันคนปัญญาอ่อนเหรอ
ไปดูเลย
นึกจะพูดไหมไอ้เหี้ยนั้นว่าแหละน้ำไหลไฟสว่าง
10 นาที
มึงมาดูบ้านกูดีน้ำไหลหรือไฟสว่างว่ากูไม่เห็นมีไฟดับสักทีน้ำไม่เห็นขาดสักที
10 นาที
นะสะพานลอยขึ้นนะเห็นไหม
มีสะพานลอยมาสะพานหนึ่งแม่งทำพิธีเปิดสะพานลอยกันใหญ่โตมโหฬาร โอ้ยมึงบ้ากันหรือเปล่า บ้านเราแม่งสะพานลอยไม่มีคนอยากขึ้นแล้วปวดขา ใช่ปะล่ะ อย่างผมนี่ไม่ค่อยอยากขึ้นเลยผมปวดขาผม
เรียบร้อยเลยค่ะ
น้ำไหลไฟสว่างมันว่า ปัญญาอ่อน นี่ขนาดทางไปนาดูเลย
ทางไปนาแล้วเนี่ย
บ้านเราเฮ้ย ของมันทางไปนามีแต่หลุมแต่บ่อนะ
ไอ้ของเราทางไปนาเป็นคอนกรีต
นี่ทางไปนาบ้านเราเป็นคอนกรีต ประเทศลาวเป็นหลุมเป็นขี้ตม
ก็เผลอแม่งเทยางแม่งถึงหน้าไอ้นั่นน่ะปลายนาเนาะ
เนี่ย เทพื้นปูนจนถึงโน่นแล้ว ถึงท่วมนู่นน่ะ
ถึงท่วมเลย มันมีข้างยากมันมีแยกอะคือทำสะพาน
คน ไอ้มันดูแต่มั่ง มันรู้เรื่อง คนมันไม่รู้เรื่อง เออ ของเราน้ำไม่เห็นหยุดสักทีไฟก็ไม่เห็นดับสักทีนะ ของเราสว่างกว่าของมันหรือมันสว่างกว่าของเรา
สะพานข้ามแยก
เขาบอกว่าติดหนี้ค่าไฟประเทศไทยเยอะนะ
โอ้เสาเข็มหมดแล้วเวลา
เออ สร้างมาตรฐาน
อ๋อ แต่ไอเราใส่เกิบไงมันเลย
นี่ก็เรียกว่าสร้างมาตรฐาน
เออ อันนี้มึงใส่เกิบป่ะเนี่ย
เนี่ยสร้างมาตรฐานก็เรียกอะ ก็เรียกว่าสร้างไม่ธรรมดา